อันนี้ คุณประยุทธ์เป็นไงบ้าง
นั่นน่ะสิช่วงนี้ไปถามการเมืองท่านท่านเป็นยังไงบ้างอะคะ
ไม่รู้ก็เห็นคนก็พยายามจะไปแซะนะ
ค่ะ
พยายามจะไปคล้ายๆกับว่า
เดี๋ยวก่อนพรรคร่วมรัฐบาลณปัจจุบันเนี่ยอาจารย์เขายังเป็นปึกแผ่นอยู่ไหมเขาคุยกันไหมคะเขาจะมีการประชุมกันไหม
มันรอวันแตกสลายเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ต่างคนต่างอยู่แล้วเอ้าก็คุณประยุทธ์เขาไม่ได้เป็นนะไม่ได้เป็นสส
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมก็อาจจะเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติก็ตามทีเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นสสมันก็ทำหน้าที่บทบาทอย่างหนึ่งนะ
อืม
คุณประวิตรแกเป็นสสแกก็ทำหน้าที่อีกแบบหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ
ถ้าปีกเนี้ยเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเขาเป็นฝ่ายค้านก็อยู่อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
การตอนนี้ที่เขาเป็นอยู่ในคณะรัฐมนตรีต้องประชุมก็ประชุมเนี้ยมันก็บรรยากาศหนึ่งแต่เมื่อการเมืองหลัง
อืม
สมมุตินะไม่ใช่สมมุติอ่ะ มันก็คงจะไม่มีมันน่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลส่วนนายกจะเป็นใครค่อยว่ากันอีกทีเนี่ยนะ
ค่ะ
ไอ้กลุ่มนี้เป็นฝ่ายค้านการอยู่เป็นฝ่ายค้านกับการอยู่เป็นรัฐบาลชีวิตไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะอยู่กันแบบห่างๆ เป็นก๊กเป็นเหล่าไปเอา